สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการมาอัปเดตระบบของชิปกันนะครับ ซึ่งในซีซั่นสามนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบของชิปนะครับหรือระบบการ Cyber Mod และการอัปเกรดชิปนะครับ ซึ่งในบางส่วนนั้นนะครับได้ถูกแก้ไขและทำการเปลี่ยนแปลงไปจากซีซั่นสอง ซึ่งจะมีส่วนไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อตอนเราทำการสร้างตัวละครมาใหม่ๆนะครับทุกคนนั้นก็จะได้รับชิปในเลเวลหนึ่งทุกชิ้นเลยนะครับเหมือนกันทั้งหมด ซึ่งการที่เราจะทำการเลื่อนขั้นระดับชิปนะครับขึ้นไปจากเลเวลเดิมขึ้นไปเลเวลสูงขึ้นในซีซั่นที่แล้วนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีชิปชนิดเดียวกันสามชิ้นขึ้นไปถึงจะสามารถรวมกันแล้วเลื่อนระดับขั้นขึ้นไปได้นะครับแต่สำหรับในซีซั่นสามนี้นะครับก็ได้มีช่องทางเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือจะมีส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นคือว่าเราสามารถอัพเลเวลขึ้นไปได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้ และในส่วนฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นการแยกส่วนหรือการแยกชิปให้เป็น อีโซ Circuit นะครับ ในส่วนฝั่งขวานี้นะครับก็จะเป็นการอัพเลเวลชิปด้านล่างนะครับก็จะบอกว่าเราจะต้องใช้ อีโซ Circuit จำนวนเท่าไหร่ในการอัพแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเราอัพจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนั้นนะครับก็ใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัน ผมก็จะทำการอัพให้ดูเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเลเวลสองแล้วนะครับ และในส่วนถ้าเราอัพเลเวลสองไปเลเวลสามนั้นนะครับก็ใช้ไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ อัน ถ้าจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ก็ใช้เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ อัน ซึ่งในการอัพแต่ละครั้งนะครับจะใช้ อีโซ Circuit จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งใช้ อีโซ Circuit มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งในส่วนต้นเกมนั้นนะครับเราอาจจะฟาร์มในกล่องสีฟ้าหรือดันชิปต่างๆนะครับน่าจะง่ายกว่าในการอัพตรงนี้นะครับแล้วเรามีชิปเลเวลสูงๆนะครับค่อยมาใช้วิธีการอัพตรงนี้แทนน่าจะดีกว่านะครับเพราะในช่วงหลังๆนั้นนะครับการเลื่อนชิปนั้นจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับเราจะต้องมี อีโซ Circuit จำนวนมากเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วเจ้า อีโซ Circuit นี้นะครับมันได้มาจากที่ไหน ซึ่งในส่วนหลักๆแล้วนะครับเราก็จะได้มาจากตรงนี้นะครับตรงไอคอนรูปบอสตรงนี้นะครับ ในส่วนของกล่องสีฟ้านะครับก็จะ drop อีโซ Circuit ซึ่งเราจะดูได้จากการคลิกตรงกล่องตรงนี้นะครับเขาจะมีคำอธิบายบอกนะครับว่าเราใส่หินไปเท่าไหร่นะครับแล้วจะได้รางวัลเท่าไหร่นะครับ ถ้าในตัวอย่างนี้นะครับผมทำการใส่หินสีฟ้าไปให้เต็มเลยนะครับสามร้อยอันก็จะได้รับ อีโซ Circuit มา หกพัน อันด้วยกันเลยนะครับและเราจะได้รับรางวัลพิเศษนั่นคือแหวนแดงอีกหนึ่งวงนะครับก็ถือว่าลงแต่ละครั้งนั้นนะครับได้ อีโซ Circuit จำนวนมากเลยนะครับ และเมื่อเราทำการฆ่าบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดหีบ Ember และเราก็จะได้รับ อีโซสกิต หกพัน อันนะครับ แล้วก็แถมแหวนแดงอีกหนึ่งวง และนี่นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหา อีโซสกิต ในแบบที่หนึ่งนะครับ และต่อมาเรามาดูในวิธีที่สองนะครับ ก็จะเป็นแม่ค้าหีบอีกเช่นเคย ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะทำการสุ่มหีบ อีโซเทค นะครับ เมื่อเราทำการสุ่มหีบ อีโซเทค แต่ละครั้งนั้นนะครับ เราก็จะใช้กุญแจจำนวนหนึ่งดอก แล้วจะได้ อีโซสกิต นะครับ ประมาณ หกร้อย อัน ซึ่งถ้าหากเราทำวิธีนี้แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเสียกุญแจไปครั้งละหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งวิธีนี้อาจจะดูไปแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าได้ อีโซสกิต จำนวนน้อย แล้วแลกมาด้วยการเสียกุญแจหนึ่งดอกด้วยกันนะครับ ส่วนไอเทมนะครับที่เราสุ่มมาได้นั้นนะครับ เป็นไอเทมที่ทำการขึ้นแผงวงจรชิปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นซีซั่นสองซีซั่นที่แล้วนะครับ เมื่อเราทำการย่อยมันจะได้เป็นชิปมานะครับ แต่ว่าในซีซั่นสามนี้เมื่อเราทำการย่อยแล้วจะไม่ได้ชิปแล้วนะครับ แต่มันจะได้เพียงแค่วัตถุดิบนะครับในการที่ใช้อัปเกรดอุปกรณ์แทนนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำการถูกแก้ไขนะครับในซีซั่นสามนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ได้รับการแก้ไขนะครับในระบบของชิปในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งตามความคิดผมแล้วนะครับในซีซั่นนี้การอัพเลเวลชิปนั้นนะครับดูจะง่ายกว่าในซีซั่นสองที่ผ่านมานะครับ เพราะมีระบบในการอัปเกรดชิปมาให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปฟาร์มหา หรือลุ้นเปิดกล่องชิปนะครับเพื่อให้ได้ชิปที่เราต้องการมานะครับ ซึ่งแบบนั้นจะใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะได้ชิปครบนะครับ แต่การอัปเกรดชิปในระบบใหม่นี้นะครับก็จะต้องใช้ อีโซเซอร์กิต ในจำนวนมหาศาลมากเลยนะครับ ดังนั้นภารกิจหลักๆของเราในซีซั่นนี้นะครับก็คือการฟาร์มหา อีโซเซอร์กิต ให้ได้เยอะที่สุดเข้าไว้นะครับ ก็รับรองได้ว่านะครับเลเวลชิปของคุณนั้นจะขึ้นไปหรือว่าตันแน่นอนนะครับ ซึ่งในส่วนคนทั่วไปแล้วนะครับอาจจะเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็ใช้ในการอัปเกรดชิปไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่หากใครเล่นหลายๆตัวแล้วอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องอัปเกรดชิปในหลายๆอาชีพหลายๆสกิลนะครับ ในการอัพเลเวลเจ็ดนะครับไปเลเวลแปดนั้นนะครับ ใช้ อีโซสกิต ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ อันเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ในส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็ขอแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับที่กำลังเข้ามาเล่นหรือเพิ่งเริ่มปั้นตัวละครนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการสร้างตัวละครเข้ามาเล่นแล้วนะครับ แล้วทำการเก็บเลเวลไปได้สักพักหนึ่ง หรือทำการเลื่อนขั้นนะครับไปจนถึงโลกที่สองหรือความยากระดับที่สองนะครับ จะเป็นความยากท้าทายนะครับ ตัวเกมนั้นก็จะได้เพิ่ม เอ็น พี ซี วา เอ เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้จะช่วยในการฝังชิปอุปกรณ์ให้เรานะครับ ถ้าหากเรามีอุปกรณ์อะไรนะครับ หรือของสวมใส่อันไหนก็ทำการเอามา cyber mod ได้เลยนะครับ ซึ่งในซีซั่นสามนี้จะไม่มีการเสียค่าขึ้นวงจรรูปแล้วนะครับ ก็สามารถทำกันฟรีๆได้เลย มีอุปกรณ์อะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่า option ไหนที่ไม่ต้องการนะครับ ก็ทำการเลือก option ที่ไม่ต้องการ แล้วก็ทำการกดฝังเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับของผมเป็นตัวละครที่สองแล้วนะครับ ซึ่งชิปในตัวแรกเราก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเลเวลชิปนั้นค่อนข้างที่จะสูงขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่ปั้นตัวใหม่นะครับ ก็สามารถใช้ชิปอันเก่าที่เราหามาได้เลยนะครับทำให้เราสามารถเก็บเลเวลหรือข้ามขั้นในการเก็บเลเวลได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ ในการฝังชิปนั้นเราอยากได้ไอเทมผูกชะตาอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในส่วนอุปกรณ์ส่วนอื่นนะครับ อย่างเช่นพวกชุด พวกแหวน พวกสร้อยพวกนี้นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ทำการ cyber mod ได้แบบฟรีๆ ไม่เสียอะไรเลยนะครับ เมื่อเลเวลเราสูงขึ้นนะครับ ได้ของที่ดีขึ้น ก็มาทำการทำแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความสามารถในการคำนวณของเราก็ได้ สิบสอง แล้วนะครับ ต่อไปเราลองไปลง dungeon ฉายภาพดูนะครับ จะเห็นว่านะครับเราลงได้สบายแล้ว แล้วทำการตีมอนเข้าได้ง่ายด้วยนะครับ skill ก็แรงขึ้นนะครับ แล้วทำการฆ่ามอนได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มือใหม่นะครับ ก็สามารถฟาร์มหาชิปได้กันง่ายๆแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่นะครับ ทุกท่านที่กำลังเริ่มต้นเล่นเกมนี้กันนะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้ามีสาระดีๆนะครับ หรือมีเทคนิคดีๆอะไร ก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราได้ทราบกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ